พระเจ้าข้าโปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวี ข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ ถ้าคิดถึงเมื่อครารับสิ้นล้างนั้น พลันชีวาหันมาพึ่งบารมี
พี่น้องที่รัก เยเรมีกล่าวอย่างหนักแน่นถึงประชากรของพระเจ้าที่ไม่ฟังพระวาจาของพระองค์ ท่านกล่าวเพื่อให้คนทั้งหลายได้กลับมาหาพระเจ้า ให้สมกับการได้ชื่อว่าเป็นประชากรของพระองค์ มีการปฏิบัติตามหนทางที่พระเจ้าทรงสั่งเท่านั้น เพราะเป็นหนทางเดียวที่จะทำให้ได้อยู่ดีมีสุข แต่พวกเขากลับไม่ยอมเชื่อฟัง แม้ว่าพระเจ้าจะทรงส่งผู้ส่งสาร และประกาศกจำนวนมากมาบอกและตักเตือน การไม่ฟังพระเจ้าสะท้อนถึงความดื้อรั้นและมีเจตนาอันชั่วร้าย เขาทั้งหลายหลงไปเดินตามคำแนะนำของตนเอง และมองย้อนหลังแทนที่จะมองไปข้างหน้า คริสตชนจึงต้องมองให้เห็นว่า การไม่เชื่อฟังพระเจ้านั้นมีผลเสียต่อชีวิตอย่างไร เพราะในเวลานั้นประชากรมีการทำเพียงตามความคิดของตนเองที่เป็นเพียงการมองย้อนหลังแทนที่จะมองไปข้างหน้า ซึ่งถือเป็นการปฏิเสธที่จะยอมรับความดีที่อยู่ตรงหน้า คริสตชนจึงต้องนำเรื่องทั้งหลายในอดีตมาพิจารณาตนเองด้วยเช่นกัน เราได้ปฏิบัติตามพระประสงค์ของพระเจ้าในชีวิตประจำวันของเราได้ดีเพียงใด เราตระหนักถึงการประทับอยู่ของพระเจ้าในสถานการณ์ต่างๆในชีวิตอย่างไร วันนี้ให้เราภาวนาว่า โปรดให้เราได้สามารถดำเนินชีวิตที่ตอบสนองพระประสงค์ของพระเจ้าอย่างดีทุกวัน
โปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวิตข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ ข้าคิดถึง เมื่อครารับสิ่งแล้วนั้น พลันชีวาหันมาพึ่งบารมี ข้าแต่พระเจ้าความรักของพระองค์มั่นคงดำรงนิรันดร์ โปรดชำระข้าพเจ้าให้บริสุทธิ์ จากบาปของข้าเถิด